ขอพูดความในใจทั้งหมด ไม่ว่าลูกครูจะไปเวไหนนะคะเพราะเรื่องนี้ครูไม่ใช่เพิ่งพูดแล้วไม่เคยพูดเอาอะไรดีเข้าตัวเอาชั่วเข้าใครทั้งนั้นเป็นคนตรงไปตรงมาชัดเจน ครูมีความ รักที่ให้ใครไปแล้วไม่ยึดคืน ครูจะพูดกับพี่ลุงแบบนี้เสมอ เราสองคนคุยกันเสมอ ไม่ว่าลูกเราจะเติบโตในเวไหนก็ตาม ทุกคน เราเป็นแม่ถึงแม้ว่าไม่ได้คลอดเขามาแต่เราเคยกอดกันเราเคยรักกันเราเคยดูแลกันเราเคยประคบประหงมกันเราเคยแก้ปัญหาร่วมกันเราเคยเดินทางในเส้นทางสายเดียวกันนะคะ มันทำให้ดวงจิตที่มันเคยผูกกันเอาไว้อะมันมากกว่าคำว่าเจ้าของแบรนด์มันมากกว่าคำว่าทุกคนมาขายของฉันเป็นเจ้าของแบรนด์เธอเป็นลูกน้องเธอเป็น ลูกทีมเธอก็ไปขายของ มันมากกว่านั้นค่ะพี่นกสวัสดีค่ะ มันไม่ใช่แค่นั้น มันคือความผูกพัน ที่ครูไม่สามารถลบความผูกพันเหล่านี้ได้ แต่ถ้ามีเวที่เลือกเราให้เกียรติกันเราสนับสนุนกันเราไม่ได้ต่อต้านหรือไม่ได้มีใจเศร้าหรือไม่ได้มีความทุกข์หรือไม่ได้แบบเฮ้ยใครจากเราไปไม่เลยเราไม่มีตรงนั้นเลยเพราะสุดท้ายครูรู้สึกคำว่าครอบครัวมันยิ่งใหญ่ ครูมีความรู้สึกครอบครัวมันยิ่งใหญ่ มันใหญ่กว่าคำว่า เรามาแค่เจอกันขายของร่วมกันแล้วแยกกันแล้วแยกย้าย เหมือนวันที่อุ้ยมาไลฟ์ว่า แฟนอุ้ยให้อุ้ยหยุด ให้อุ้ยหยุดทำ เพราะอุ้ยต้องดูแลสุขภาพ ครูรับพลังงานได้หมดทุกคนต่อให้เล่านิดเดียวหรือไม่เล่าเลยหรืออะไรมันเป็นพลังงาน ครูไม่ได้มีความรู้สึกเสียใจไม่ได้มีความรู้สึกแบบแอนตี้หรือไม่ได้มีความรู้สึกอะไรเลยนอกจากคำว่าเข้าใจ เข้าใจความเป็นห่วงของครอบครัว เข้าใจความที่เราจะต้องดิ้นรน ทุกคนมิตรภาพบางครั้ง ก็มากกว่าคำว่าธุรกิจถูกต้องอันนี้คือสำคัญที่สุดเลยพี่ลุง ครูเคยพูดหลายครั้ง การที่เราแยกย้ายแล้วเราโกรธกันนั่นหมายถึงเวลาเราเกิดอะไรขึ้นเรานึกถึงกันไม่ได้นะทุกคน เพราะเราไม่ใช่มิตร แต่ถ้าเราแยกทางกันแต่เรายังเป็นมิตรกันวันหนึ่งที่คุณเดือดร้อนหรือวันหนึ่งที่คุณหาที่พึ่งไม่เจอเลย คุณยังนึกถึงมิตรภาพครูเชื่อแบบนั้นและครูก็เป็นคนแบบนั้น วันหนึ่งที่คุณอาจมารถเสีย ตอน6 ทุ่มตี 1ตี 2อยู่โคราชแต่คุณไม่รู้จักใครเลยอย่างน้อยคุณรู้จักครู ครูเป็นคนแบบนี้ทุกคนเป็นคนที่ไม่ได้เอาธุรกิจมาตัดสินว่าแยกย้ายแล้ว ก็คือไม่ได้เป็นมิตรกัน ให้ใจแล้วคือให้เลย แล้ว ความรักอ่ะทุกคน ต่อให้คุณไปทำอะไร มีอาชีพอื่นไปทำอะไรก็ช่างอ่ะ มันไม่ได้เกี่ยวข้องว่าเราต้องเป็นศัตรูหรือต้องแยกย้ายหรือต้องแบบไม่คุยกันหรือต้องแบบเฮ้ยเป็นคนแปลกหน้าสำหรับครูไม่ใช่เลยทุกคน ครูเป็นคนที่เหมือนแบบ ไม่รู้ไม่โกรธไม่มีความในใจอ่ะไม่เคยเก็บอะไรไว้ในเป็นความในใจอ่ะไม่มีค่ะเพราะครูไม่อยากจากโลกนี้ไปโดยแบกภาระอะไรบางอย่างไปด้วย ครูจึงไม่แบกมันเลย แต่มีแต่ความรักที่โอบกอดออกไปแบบนี้ค่ะเหมือนกัน ไม่ว่าจะใครก็ตามนะคะ ศาลาพันล้านรอต้อนรับทุกคนครับใช่เนาะพี่หนุ่มเนาะพวกเราทำทุกอย่างทุกวันนี้เรามีบ้านหลังใหญ่ทำไม ทุกคนครูเป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายวันหนึ่งกิน1มื้อถึง2มื้อเท่านั้นอาหารที่ครูกินแต่ละมื้อแต่ละเดย์ น้ำพริกผักปลาทอดไข่ทอดไข่ต้มกินอาหารง่ายอยู่ง่ายหลับแบบคืออยู่ง่ายทุกคน ทำไมครูต้องมีบ้านหลังใหญ่ ทำไมเราต้องแบบ เฮ้ยดูมีศักยภาพ เอาแบบส่วนตัวจริงๆเลยทุกคน ดูแลยากหลังใหญ่ค่าใช้จ่ายเยอะ ครูเป็นคนชอบอะไรกระทัดรัดอบอุ่นมีความสุขเพราะครอบครัวครูมีความสุขอยู่แล้ว คือครอบครัวครูอบอุ่นน่ะครูกล้าพูดคำนี้ แต่คำที่สิ่งที่เรามีเพราะเราเอาไว้ต้อนรับลูกๆเรา มันไม่มีอะไรเกินกว่านั้นเลย